Fight 104. For the first we will shooting video for our athlete. We have two steps for this video. Step one, cameraman stand by and go to the president. Tsukasa Mizoguchi. 3, 2, 1, go!
นี่ก็มัน Okay, face to face.
Face to face, hand down.
Okay.
Lescu versus Ramazan Suleimanov. 3.
Walk. Very close to opponent, very close to opponent.
Closer, closer.
Close, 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 yeah. And hold.
Okay, face to face.
Face to face.
Under Da Silva versus Hiroki Naruo.
Walk. Step very close to opponent. Very close. And hold.
Okay, face to face.
Close your hand, close your hand.
ไปไปนี่โอเคพอครับ
Uncle Balsa versus Sohi Remedy.
Walk, walk. Very close, the opponent, very close. Yes, and hold.
Good.
Up next, third time for photo, Kairat to hand.
Okay, face to face. Yeah, one, two, three.
Stella Hemetsberger versus Vanessa Romanowski.
Walk. Step very close to opponent, very close, very close. Hold, hold.
โอเค face to face
Face to face.
Close your hand. ถอยห่างนิดนึงครับ โอเค One, two, three.
ซ่อนรัก versus ขุนพลน้อย
เดินมาประกบกันข้างหน้า
หน้าพี่เลย
ชิดเลยชิดเลยประกบกันเลยข่มกันหน่อยข่มกันหน่อย
ใกล้ครับหน้าใกล้โอเค
นี่ค้างไว้
โอเคครับ face to face ครับหันหน้าชนกันครับ
กำบัดไว้กำบัด
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
Bout number 7 เพชรนิลมังกร versus คชสิทธิ์ 3
เดินเดินมาข้างหน้าประกบกัน
หน้าพี่เลย
ชิดที่สุดใกล้ชิดที่สุด
มาใกล้เลย ออกกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ ครับ
ตรงร่มนะตรงร่มสายตามุ่งมั่นครับหน้าจริงจัง
โอเคครับหันหน้าชนกันครับ
เอามือลงจับสวมนะครับมองหน้าเนี่ยกำบัดด้วยครับ เรียบร้อยครับ
สิทธิ์ versus เพชร 3 2 1
หน้าประธานชิดที่สุดครับ ไม่ต้องกลัวกันชิดเลยมองหน้า ไม่หลบตานะไม่หลบ
พร้อมครับหนึ่งสองสามโอเคครับหันหน้าชนกันครับ
หน้าหากันครับเอามือลงกำบัดไว้
ถอยห่างนิดนึงครับห่างนิดนึง
เรียบร้อยครับ
เพชรลำพูน versus กิจเพชร
เดินหน้าไปที่กันเลย
หน้าพี่เลย ใช่
โอเคค้างไว้
โอเคครับหันหน้าชนกันครับ
มือลง
โอเคดีเลย อ๋อ ถอยนี้นิดนึง ดีครับ โอเคครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
อีสานเหนือ vs เดโช
เดินมามั่นใจประกบคู่แข่งใกล้ที่สุด
ใกล้หน้าพี่เลยใกล้หน้าพี่เลย
ดีครับค้างไว้
หันหน้าชนกันครับ
โลต้องได้อย่างเดียว
โอเคดีเลย
กำหมัดไว้นะกำหมัดไว้นะ
เรียบร้อยครับ
สรรเพชร vs สตังค์ทอง 3
เดินมามั่นใจครับประกบมาเลยคู่แข่ง
หน้าพี่เลย
ชิดที่สุดชิดที่สุด
เข้ามาอีกเออ
ดีครับค้างไว้
หนึ่งสองสาม
ไว้กำหมัด
โอเคดีเลยค้างไว้นะ โอเคครับ
ชาติพยัคฆ์ vs คมเพชร
มามั่นใจเดินมาประชิดคู่แข่งที่สุดเลย
เดินมาหน้าพี่เลย
ข่มกันหน่อยข่มกันหน่อย
สองสาม โอเคครับหันหน้าชนกันครับ
กำหมัดไว้กำหมัดไว้
เอามาเลยนะ เอาแล้วโดนตัดสิน
โอเคเรียบร้อยครับ